กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Ripper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง หนึ่ง เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ สอง ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส สอง แล้วนะครับ สาม ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน สี่ แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการร้าน Ripper X กันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมกาวพี่กันแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับกาวพี่ได้มีอัปเดต สิบ เอ็ม Visit นะครับผมก็คือเป็นอัปเดตค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็มีพวกเรื่องเรื่องของดาบใหม่แล้วก็ผลใหม่เข้ามานะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับบอสแล้วก็ดาบใหม่ก็แล้วกันนะครับผมจริงๆมันมีเรื่องผลวิสาแต่ว่าผมขอยกยอดรายละเอียดต่างๆไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะมีดาบที่เพิ่มเข้ามานะครับผมสองดาบหลักๆนะครับนั่นก็คือเป็นเคียวของอาชิมิตนะครับผมแล้วก็เป็น Dual Sword นะครับผมเป็นดาบคิริโตะแบบนี้นะครับผมซึ่งมาบอกมาบอกเงื่อนไขนะครับผมการทำสองดาบแล้วก็บอกวิธีการได้ดาบเคียวด้วยนะครับผมโอเคนะครับอ่างั้นมาพูดถึงดาบคิริโตะก่อนเลยดีกว่านะครับผมดาบคิริโตะนะครับผมเราสามารถที่จะได้จากเกาะตรงนี้นะครับผมเป็นเกาะที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับจะอยู่ใกล้ๆเอ่อเกาะบอสดาบยูรูตรงนี้นะครับผมจะมีเกาะใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งในเกาะนะครับผมก็จะมีมอนทั่วๆไปนะครับผมชื่อว่าคิวตี้นูบนะครับผมแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งนะครับผมที่ถือดาบของคิริโตะดาบดำอยู่นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมตัวนี้ที่ชื่อว่านูบี้ตัวนี้นะครับซึ่งนูบี้ตัวนี้นะครับผมมันจะเกิดแบบเรื่อยๆเลยนะครับผมตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดเลยนะเราสามารถที่จะมาฟาร์มมันได้เรื่อยๆเลยนะครับผมซึ่งมันก็ถือดาบอยู่แล้วก็เราต้องอันดับแรกคือเราต้องฆ่าบอสตัวนี้ก่อนนะครับผมซึ่งผมใช้ผล ผลเอ่อ military อยู่นะครับเป็นผลทหารนะครับผมก็ damage ค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าบอสตัวนี้มันค่อนข้างค่อนข้างแบบตีเราค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเวลาสู้กับมัน จริงๆผลใหม่เนี่ยสามารถฟาร์มบอสได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอฆ่าให้ให้ดูแล้วกันว่ามันเอ่ออึดแค่ไหนนะครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้อึดมากนะครับแนะนำว่าเล่นใครมีเอ่อใครมีโยรูหรือว่าพิเซนโตะก็มาฟาร์มไอบอสนี้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ตีบอสบอสนูบี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอกาส drop ดาบเนี่ยอยู่ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มัน fix ไว้หรือเปล่านะครับผมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงภายหลังเดี๋ยวผมจะเพิ่มไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์การ drop นะครับเมื่อเราตีบอสนูบี้นะครับผมจนได้ดาบดำของคิโตะเล่มนี้มาแล้วนะครับผมนี่นะครับ ดาบเราจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะเวลาตีก็จะแบบนี้นะครับ ทั่วไปนะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแล้วก็จะมีแค่ skill เดียวคือ skill E แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเรามีดาบดำตรงนี้เสร็จนะครับผมเข้าถ้ำตรงนี้มานะครับผมจะมีดาบอีกเล่มนึงนะครับผมซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็คือดาบของอาซึนะนะครับผมแล้วก็ทำการกดคลิกนะครับผมเมื่อกดคลิกเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ดาบเอ่อ Duel Sword มานะครับผมซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงคือเรานะครับผมจะต้องมีเงินนะครับผมเนี่ย money ตรงเนี้ยห้าสิบล้านนะครับผมห้าสิบล้านก่อนถึงจะสามารถที่จะเอ่อมาคลิกดาบตรงนี้ได้นะครับผมหรือว่า คือถ้าใครมีถึงแล้วแล้วมาคลิกไม่ได้คือเราจะต้อง drop ดาบนี่ก่อนนะครับผมประมาณนี้สำหรับ Duel Sword นะครับผมส่วนง่ายๆคือเราต้องตีบอสนูบี้จน drop ดาบดำนะครับแล้วก็มากดคลิกที่ดาบตรงนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นสองดาบแบบนี้นะครับผมโอเคตามนี้นะครับ โดยที่เราต้องมีเงินห้าสิบล้านในตัวด้วยนะครับผมโอเคนะครับซึ่งดาบนี้นะครับผมจะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณสาม skill นะครับผมคือ E R F นะครับ skill E อย่างนี้นะครับจะเป็นการฟันขึ้นดาบออกไปสองคลื่นแบบนี้นะครับผมถามว่า cooldown cooldown เนี่ยเอ่อเร็วไหมมันก็ไม่ได้เร็วมากนะครับผมซึ่งเรื่อง damage ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่า damage เนี่ยมันก็น่าจะแรงกว่าดาบที่ drop มาอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม skill E แล้วก็เอามาเป็น skill R นะครับผมเป็นการฟันแนวนอนแบบนี้นะครับผมสองคลื่นนะครับ อ่าเออ skill E เนี่ยฟันแนวนอน skill R เนี่ยฟันแนวเอ่อข้างนะครับผมมันก็น่าจะต่างกันที่ damage นิดหน่อยนิดหน่อยแหละผมว่านะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายเป็น skill F นะครับผมเป็นน่าจะ Starburst Stream เลยเนาะแบบนี้นะครับผมจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้เวลาเราตีนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Duel Sword นะครับ แล้วก็มีเอ่ออีกดาบหนึ่งเป็นดาบอีเวนต์นะครับผมซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีหมดเวลาหรือว่าหาไม่ได้ในอนาคตเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครเล่นอยู่ก็แนะนำว่ามาหาตั้งไว้นะครับผมสำหรับอีกอาวุธหนึ่งนั่นก็คือเคียวนะครับผมซึ่งเคียวจะ drop ที่เมืองไหนนะครับผมเคียวนะครับผมจะ drop ตรงเมืองนี้นะครับผมเป็นเมืองใหม่นะครับใกล้ๆกับบอสทูโยรูนะครับผมจะเป็นเกาะที่แบบว่ามีเขาตรงนี้นะครับผมเนี่ยมีเขาขึ้นมาตรงกลางนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นแท่นบอสเกิดอยู่นะครับซึ่งบอสตรงนี้นะครับผมจะเกิดทุกๆยี่สิบห้านาทีนะครับซึ่งไอ้บอสตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างเก่งมากๆนะครับผมซึ่งผมเคยมาตีนะมันค่อนข้างที่จะอึดแล้วก็ค่อนข้างที่จะสู้ยากเพราะว่า skill มันค่อนข้างแรงมากๆนะครับขนาดผมเลือดตันนะมันก็ยังตีผมเข้าเลยเนี่ยเข้าแบบเข้าแป๊บเดียวตายเลยครับจะเกิดตรงนี้เลยนะครับผมเป็นบอสอาชิมิตนะครับซึ่งไอ้บอสตัวนี้นะครับผมจะมีโอกาส drop เคียวนะครับผมเคียวเนี่ยจะมีโอกาส drop สิบเปอร์เซ็นต์จากบอสตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วกันนะเพราะว่าผมหาไม่ได้จริงๆนะครับผมเพราะว่าบอสตัวนี้มันค่อนข้างแรงแล้วก็เกิดเนี่ยค่อนข้างนานเพราะงั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสผมจะมาหาโอกาสมารีวิวให้นะครับผมภายหลังแต่ว่าผมจะขึ้นรูปให้นะครับว่ารูปมันเป็นยังไงประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อบอสเคียวนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตเรื่องบอสแล้วก็เรื่องดาบนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตน่าจะเป็นเกี่ยวกับผลไม้ปีศาจนะครับผมทั้งสองผลใหม่เลยนะฮะนั่นคือผลโมจิแล้วก็ผลวิทารี่นะครับผมแล้วก็พูดเกี่ยวกับเอ่อที่เหลือในอัปเดตนี้ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมที่จุดแล้วก็งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย